กระดับฟรีเอเดของฟรีบ่มีในโลกเนาะคันว่าได้กินก็เอาโดดแล้วเนาะบ่ต้องสนหยังดอกนะของฟรีบ่มีในโลกเนาะคันว่าได้กินก็เอาโดดแล้วเนาะบ่ต้องสนหยังดอกนะแซ่บบ่
แซ่บ น่ะสวย
ทุกนาทีที่เคยสัม
เออ เอ้าเลิกยิงใจ
เฮ้ย
เอ้าแลนเลย แลนปลาเขาเลย มุมนี้แห่งบรรยากาศดีแห่งงามคักก็เลยทุกคน้
โอ
ต่างแต่ว่าผู้สาวหันยังบ่มาหลายเนาะ
อยู่สาวอีกแล้ว
อาบน้ำอาบน้ำ เพื่อนจะบ่แบบมันประหยัดน้ำดีนะมาอาบน้ำนี่เดียวจะค่าเพื่อนจะประหยัดน้ำจะบ่เสียค่าน้ำค่าไฟ อาบนี่เดียว
มาอีกละ
มาทุกคน
พี่พี่
ตอนนี้ก็มีคนแจกกระแลมเนาะมากินกระแลมฟรี
พี่มาพี่มา พี่พี่มา
นึกว่าสิได้ซื้อก็ได้ว่า
ถ่ายให้พ่อนะ เกี่ยวสำนัก นายกรัฐมนตรี
เอานี่สองพอดี
อ่
อ่ากระดำพี่
ผู้ดีผู้ผู้ผู้ดีดีที่กัน
อ่าบ่เป็นหยัง
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินกันแล้วเนาะกระแลบฟรีเอเดของฟรีบ่มีในโลกเนาะคันว่าได้กินก็เอาโดดแล้วเนาะบ่ต้องสนหยังดอกนะของฟรีบ่มีในโลกเนาะคันว่าได้กินก็เอาโดดแล้วเนาะบ่ต้องสนหยังดอกนะแซ่บบ่
แซ่บ
คือสิแซ่บแม่งนะโอ้โอ้โอ้เศร้าซะนี่เขากินแบบนี้เขากินแบบนี้ก็แล้วนะทุกคนตอนนี้เขาก็เปิดน้ำพุเนาะมีแต่เขาสีผ้าทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศโอ้ถ้าว่าค่ำแน่นี่ มันจะงามเนาะเพราะว่าตอนนี้แสงแดดมันยังแห้งอยู่เนาะทุกคนโอ้ยังว่าแสงแดดมันยังแห้งมันจะสีแดดเบิดเบิดแต่มันจะสีค่ำมืดไปแล้วเฮายังมีเวลาบ่หลายเฮาต้องมาถ่ายทุกคนเบิ่งได้ซ้ำหนึงก็เอาเนาะทุกคนเฮามาดินประตูไส้ครั้งนี้ถือว่าสุดยอดได้มาถ่ายคลิปเนาะนี่น้ำพุโอ้งามเนาะทุกคนสุดยอดเขาเปิดนี่จะคอยมาแห้งเทละเทละน้อยเทละน้อยเนาะนี่มีถ่ายรูปนะแสบแห้งพุ่นล่ะแสบแห้งแสบแห้งแสบแห้ง
No, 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 no.
ใช่เลยดิใช่เลยดิ
เอาเนาะทุกคนเนาะในตอนนี้หันคนก็เริ่มลังมาดินลายเนาะทุกคนแต่ว่าผู้สาวนี่ยังบ่ทันลายปานใดส่วนลายนี่มีแต่ผู้ชาย
โอ้จะมาไอ้บังผู้สาวอย่างเดียวบ่
ข่อยหวังอย่างเดียวแหล้วข่อยมาแนมข่อยก็พอใจแล้วนะถือว่าคักหลายเนาะทุกคนจุดนี้เนาะชาวต่างชาติมันจะมักมาดินหลายที่สุดเนาะซึ่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศไทยเนาะที่จะมักมาดินมาดินบ่อนนี้แล้วก็สองก็คือธาตุหลวงเนาะจะเป็นธาตุหลวงเพิ่นมักมาดินอ๋อผู้สาวบอกกันเลยว่าผู้สาวเป็นเท่าไรคนเต็มเลยอุ้ยได้แต่คนเด้เป็นแต่ดีได้มาเฮือนเด้มาฝากพ่อฝากแม่เด้มาฝากพ่อฝากแม่
อ๋อ น่าสวย
เธอสวยทุกนาทีที่เคยสัม
เอ้ยเอ้าเลยยิ้มใส่เอ้าแลนเลยแลนฟ้าเขาเลยมุมนี้แห่งบรรยากาศดีแห่งงามคักแล้วนี่ทุกคน้
เฮ้ย โอ
ต่างแต่ว่าผู้สาวหันยังบ่มาหลายเนาะ
อยู่ผู้สาวอีกแล้ว
นี่
อืม โอ้สุดยอด ซ้ำเจ็ดโมงแปดโมงพอดีม่วนเลย
ทำเจ็ดโมงแปดโมงมันก็พอดีแล้วเพราะว่ามันมืดทำนี่แต่คนก็เริ่มลังมาดินลายเดี๋ยวลายดีได้บอกว่าลายพอสมควรเนาะทุกคน
เออ เอออยากกินขนมมันนี่เลยขนมไส้หมอกไส้ไหมอะนะ
พี่น้องก็ซื้อบ่สิซื้อบ่
ซื้อให้กินหน่อยดิ
โอ้เบิดเงินแหละเบิดหลายแล้วได้เงิน
เออ
มีมีเงินบ่
เท่าไรอันเท่าไร
หาหาพัน
อันเท่าไร
แปดพัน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 
เอามาเลยอันหนึ่ง
พอไป
เออ
เอาเดี๋ยวเอาเองจับเอาเอง
เจ้ามีห้าพันอ่าห้าพันเนาะ
เย่นี่ติ
จะบ่กินดิ
กินโอ้ยข่อยจะกินแต่ว่าหลังกรอบให้กูกินได้จงให้กูแน่ได้
บ่แล้วบ่กินก็คือบ่กิน
อันนี้ตัวตัวเขาว่าว่าผู้สาวสิตัวมึงว่าอยากให้ไปหาดีผู้สาวทางหลังเดี๋ยวซองคนมีแต่ผู้สาวงามๆแล้วแถวนี้เนาะเอาว่าจะคนเด้ปินหน้าไปเบิ่งหาหาผู้สาวฮะโอ้เขาแนบมึงกล้องอีกไปอาบน้ำดินเนาะอาบน้ำแล้วอะไรจังเมื่อซะจังเมื่อเฮือนจังแบบบ่ต้องอาบน้ำเลยแบบบ่ต้องอาบน้ำเลยเอาบ่ตาน้ำขึ้นแห้งกว่านี้แล้วเฮาสิแล่นไปเนาะไปไปไปอาบน้ำอาบน้ำเพื่อนจะบ่แบบมันประหยัดน้ำดีนะมาอาบน้ำนี่นี่เอาจะค้าเพื่อนจะประหยัดน้ำจะบ่เสียค่าน้ำค่าไฟอาบนี่เดียวอยากรถเลยนี่โอ้มีแห้งเลยอาบน้ำแล้วมีแห้งแล้วพ่อพ่อเราสำเนียเนาะเออถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของพวกเฮาเนาะอันที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ไป